สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านที่ดังมากๆของ pattaya นะครับก็คือร้าน After Yum นั่นเองครับคือแบบใครมา pattaya แล้วไม่มากินร้านนี้คือเด๋อเด๋อมากนะครับเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้มากินร้านนี้นะครับวันนี้เราก็จะมาถ่ายทุกคนดูนะว่าบรรยากาศในร้านเป็นยังไงหลังจากที่แบบโดนพิษโควิดไปจนต้องปิด ไปพักหนึ่งใช่ไหมครับก็เลยเปิดใหม่แล้วแบบตอนนี้คือคึกคักมาก เรามาจองตั้งแต่3 โมงครึ่งนะครับเป็นคิวแรกๆเลยอยากกินมากอยากกินให้ได้ครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในร้านนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไง ร้านก็ตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันคาลเท็กซ์นะครับอยู่ใกล้ๆตรงเทอร์มินอล21 ของ pattaya นะก็นี่เป็นบรรยากาศนะครับตอนที่รอคิวกันเพราะเราได้คิวเรียบร้อยแล้วรอบแรกเลยและนี่คือแถว เราได้คิวที่ 3 นะครับ พอได้คิวแล้วเราก็ต้องมาสั่งอาหารล่วงหน้าไว้เลยในใบที่เขามีให้เขียนนะครับ ก็คือทางร้านทำเป็นระบบอย่างดีมากๆเลย
4 โมงเย็นนะคะ จะเริ่มนั่งได้4 โมงครึ่งสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีคิวนะคะ ถ้าจะสั่งกลับบ้านตอนนี้รอประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วก็สำหรับลูกค้าที่สั่งในไลน์นะคะ ให้ลูกค้าดูเวลาเป็นหลักนะคะ เนื่องจากวันนี้ปริมาณออเดอร์ค่อนข้างเยอะ เราจะทำอาหารตามเวลาที่กำหนดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็วันนี้สำหรับพี่ๆที่มารับจ้างจองคิว รบกวนแจ้งลูกค้าของทุกๆท่านด้วยว่า ให้ตรงเวลานิดนึงนะคะ เพราะไม่งั้นมันอาจจะ delay ตรงนี้หนูขออนุญาตแจ้งลูกค้าไว้ก่อนวันนี้ค่ะ เรามีเวลาในการนั่งแต่ละรอบเนี่ยค่ะ ค่อนข้างจำกัดและก็น้อยมากๆนะคะ ก็คือรอบละ1 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ไม่ฉะนั้นนะคะ รอบต่อๆไปจะ delay แล้วก็อาจจะทำให้ลูกค้ารอบสุดท้ายเนี่ยค่ะกลับกรุงเทพไม่ทันเวลาเคอร์ฟิวนะคะ ยังไงวันนี้ค่ะ1 ชั่วโมง ก็ขอแบบ1 ชั่วโมงเลยนะคะ ลูกค้าค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
สัมภาษณ์ความรู้สึกครับมารอคิวตั้งแต่3 โมงครึ่ง
ร้อนมากค่ะ แต่ว่าก็ยังไหวอยู่
<laughs>
รอบแรกคือรอบ4 โมงครึ่งนะคะ จะเป็นลูกค้าที่ถือบัตรคิวหมายเลข1จนถึงบัตรคิวหมายเลข15นะคะ1ถึง15 จะสามารถนั่งได้ในรอบนี้ค่ะ อย่างที่เราเรียนแจ้งไปค่ะลูกค้าค่ะในแต่ละรอบจะมีเวลานั่งประมาณ 50 นาทีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องไปกันอย่างรวดเร็ว ในส่วนของออเดอร์นะคะ แนะนำให้เพิ่มเติม 1 ครั้ง ตอนที่เราทวนออเดอร์กันได้เลย เพราะหลังจากนั้นนะคะ อาจจะเพิ่มไม่ได้แล้ว เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการล่าช้าในการบริการได้นะคะ ในส่วนนี้ค่ะ การเพิ่มเติมรายการอาหารหรืออะไรสามารถเพิ่มได้เลย การแก้ไขฟังรายละเอียดดีๆ ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดแจ้งแก้ไขได้เลยนะคะ หลังจากอาหารล้มโต๊ะ การแก้ไขอาจจะเกิดขึ้นได้อย่างล่าช้านะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วก็ในส่วนของการทวนออเดอร์ค่ะ เราจะทวนเฉพาะเมนูที่เป็นยำอย่างเดียว หมูทอดไก่ทอดข้าวเหนียวและขนมจีนที่ลูกค้าสั่งมา เราจะไม่ได้ทวนนะคะ แต่ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวเชิญด้านหน้า เดี๋ยวดูดิวจะขออนุญาตเรียนแจ้งให้เป็นการส่วนตัวนะคะ แต่ถ้าจำได้แล้วไม่เพิ่มเติมอะไร ขออนุญาตข้ามไปได้เลยนะคะ แก้วน้ำแข็งลูกค้าสามารถบริการตัวเองได้เลยทางด้านขวามือเราเตรียมเอาไว้ให้แล้ว ในส่วนของน้ำดื่มเรามีน้ำดื่มเนสเล่เพียวไลท์อย่างเดียว ตอนนี้ทาง After Yum และเนสเล่เพียวไลท์นะคะ เรามีโปรเจกต์ร่วมกัน นั่นคือถ้าลูกค้าสั่งน้ำดื่ม 2 ขวดขึ้นไปค่ะ จะได้รับทันทีในส่วนของทัพเปอร์แวร์มูลค่า 79 บาทนะคะในส่วนนี้ขออนุญาตจำกัดเฉพาะ โต๊ะละ2ชิ้นเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ทานยำเสร็จแล้วจะห่อน้ำยำกลับบ้าน เรียกหากล่องลักษณะนี้ได้เลยค่ะ ทางร้านมีจำหน่ายชุดละ10 บาท เดี๋ยวน้องๆจะบริการกล่องให้ลูกค้าที่โต๊ะ หลังจากนั้นลูกค้าสามารถห่อน้ำยำกลับบ้านได้เองตามอัธยาศัยได้เลยนะคะคิวหมายเลข7คุณพลอย6ท่านคุณพลอยนั่งโต๊ะ7เสิร์ฟไม้โต๊ะ7ด้วยนะคะ
ก็ บรรยากาศคึกคักมากเลยนะครับตอนนี้คือ
บัตรคิวหมายเลข8ค่ะคุณหยก3ท่านค่ะบัตรคิวหมายเลข8คุณหยก3กบ2 ท่านค่ะคุณกบ 2ท่านเชิญโต๊ะ 9ได้เลยค่ะคุณกบค่ะในส่วนฝั่งนู้นอาจจะร้อนนิดนึงนะคะลูกค้ายังไงทางร้านต้องขออภัยแทนดวงอาทิตย์ที่ยังไม่ตกรับขอบฟ้านะคะบัตรคิวหมายเลข11ค่ะคุณอาร์ม41คุณอาร์ม 4ท่านนั่งโต๊ะ11 แล้วใช่ไหมคะลูกค้าจ๋า
คิวรอบแรกใช่ไหมครับ เต็มแล้ว ก่อน 4 โมงเย็นเรามา 3 โมงครึ่งเนาะที่ พูดไป ถ้ามาช้ากว่านี้คือกินไม่ได้แล้วนะครับต้องรอรอบถัดไปก็มีเวลากิน
ได้เลยค่ะ
45 นาทีครับเดี๋ยวทำเวลา
บัตรคิวหมายเลข 12คุณบัตรคิวหมายเลข3ค่ะลูกค้าบัตรคิวหมายเลข3ลูกค้านั่งโต๊ะหมายเลข3สวัสดีค่ะลูกค้าจะมียำหมูยอไข่แดงเค็มไม่ใส่ปลาร้านะคะขอเผ็ดน้อย1ที่แล้วก็จะเป็นยำ salmon ใส่ปลาร้าขอเผ็ดน้อยเช่นกันอีก1เพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะขอบคุณมากค่ะบัตรคิวหมายเลข4ค่ะคุณบิวของคุณบิวค่ะเบื้องต้นมียำในทั้งหมดอีก1 ครั้งนะคะ
เขาไม่เรียกชื่อเราอ่ะ เขาไม่เรียกชื่อเรา
ทางร้านมีกุ้งย่างแช่น้ำปลา
อ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อาหารก็มาแล้วอย่างรวดเร็วนะครับเราก็จะมาชิมอันนี้ใส่ปลาร้า นะจะมาขออนุญาตชิมนะครับว่าอร่อยแค่ไหนแต่เราสั่งแบบเผ็ดน้อยนะเพราะเรากินเผ็ดไม่ค่อยเก่งกัน เฮ้ยอร่อย ชูซ่ามาก เฮ้ยจานนี้ดีมาก สุดยอดสุดยอด
อร่อย
นี่ครับฉ่ำๆ ดีมากๆไข่แดง ครับครับครับ ดีนะที่สั่งเผ็ดน้อย
ให้ salmon มาเป็นแพเลย จานนี้ 399 บาท ก็คุ้มอยู่
ขอตั้งชื่อคำนี้ว่า salmon ขนมจีนไข่แดงนะครับ มาดูกันว่าจะอร่อยหรือเปล่า อร่อย salmon สด ไข่แดงดีดมาก
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่นะคะทยอยเช็คบิลลูกค้า ตามโต๊ะนะคะลูกค้าค่ะยังไงต้องขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ตอนนี้ทำอะไร
ต้องห่อกลับนะครับกินไม่ทันหมดเวลากินแล้วมัวแต่ถ่ายวิดีโอ
อืม
เพราะว่านั่งได้เป็นรอบเนาะอย่างที่พี่เขาพูด รอบละ50 นาที พอหันไปดูคนเนี่ยคนแบบ คิวเต็มถึงทุ่มครึ่งอ่ะ
อืม
โดยประมาณเดี๋ยว standby ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งทางร้านจะทำความสะอาดโต๊ะแล้วเดี๋ยวจะเรียกลูกค้าลงในเวลาประมาณ 5:30 ตามเวลานะคะ ลูกค้าค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับลูกค้าที่ นะคะ
นี่นะครับรอบต่อไปหลังจากที่เรากินเสร็จนะคนคือเต็มเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับ
เวลามาถึงเวลา 6 โมงยังไงก็ ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ ในความรวดเร็วถือว่าเป็นการ
นี่นะครับก็ห่อกลับมากินต่อเดี๋ยวคืนนี้กินต่อที่โรงแรมครับ แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตเอาปลาร้ายัดใส่ตู้เย็นดุสิตธานีก่อนนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมากินต่อเนาะก็คือร้านเขาอร่อยอร่อยอร่อยมากเลยนะ ถือว่าดีเลยแหละ แต่ว่าเสียดายเนาะเพราะเป็นช่วงโควิดนี้ด้วยแล้วก็มีเคอร์ฟิวมีอะไรหลายๆอย่างก็คือทำได้ให้กินเป็นรอบรอบละไม่ถึงชั่วโมงก็เข้าใจได้ครับเป็นเรื่องธรรมดาเลยเนาะเคก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูอีกร้านหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขอตัวพักผ่อนก่อนเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาไป สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะพามากินอีกร้านหนึ่งนะครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่มา pattaya ทุกคนต้องมากินนะครับ นั่นก็คือร้านมุมอร่อยนั่นเอง มันเป็นร้านที่ดังมากได้ยินชื่อเขามานานแสนนานแล้ว แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้มากินเลยนะครับ ก็วันนี้แหละเราจะมา make it happen ที่มุมอร่อยนะครับ นี่นะครับเขาก็จะมีพวกแบบปลาสด ก็ชี้เอาว่าจะกินอะไรแล้วเขาก็จะไปทำให้นะครับ นี่นะครับบรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นแบบนี้ โต๊ะก็จะเป็นห้องอาหารแบบนี้ แล้วก็มีเรือจอดไว้วันนี้น้ำลงนะครับ เราก็กำลังจะสั่งอาหารกันนะครับ เมนูเขาก็มีให้เลือกเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวก็จะพาทุกคนมาดูกันนะครับ ว่าเรามีจะสั่งอะไรกินบ้างไม่อยากกินต้มยำน้ำข้นอะไรก็ได้ กุ้งหรือทะเลแนะนำอันไหนครับ เอาทอดมันกุ้งครับ มีเค้กด้วยให้ชิม ขอชิมใบเตยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ เค้กให้ชิมฟรีนี่
ตอนนี้เราก็สั่งอาหารไปแล้วนะคะ วันนี้คนเยอะมากค่ะ ดูได้จากข้างหลัง เต็มแทบจะทุกโต๊ะเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ทั้งหมด
มาทะเลแต่ว่าสั่งคอหมูย่างนะครับ มาแล้วเราก็ต้องชิมทุกอย่างนะครับ เสือกลายยังงง โหแต่ชิ้นเบ้อเริ่มเลยอ่ะ อร่อย เห็นไหม อร่อยอร่อย กลมกล่อมมาก ไม่เผ็ดจนเกินไปด้วยครับ ขอซอสศรีราชาเยอะๆ คืออ่อส่วนครับ เราทำการราดซอสนะครับ ให้มันฉ่ำๆนี่ ฉ่ำแล้วนะครับฉ่ำแล้วก็เอาเข้าปาก ทุกคนครับอ่อส่วนที่นี่ใส่เนื้อปูด้วยนะครับ Amazing มากเลยปกติอ่อส่วนมันจะใส่แค่หอยเนาะนี่เขาใส่เนื้อปูด้วยคือแบบดีดีมาก ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งอร่อยมากต้มยำกุ้งคือแบบดีมากคือไม่ได้กินต้มยำกุ้งมาเกือบปีอ่ะเพราะว่าแบบล็อกดาวน์ใช่ไหมแล้วเพิ่งมากินแล้วแบบ อร่อยมากนี่ครับกุ้ง ครับตัวใหญ่มากตัวใหญ่กว่าปากเลยดู เพราะตามปาก เราจะมาชิมไข่ปลาเรียวเซียวกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง เฮ้ยมันระเบิดในปาก เฮ้ยอร่อยอ่ะ
รสชาติเป็นไง
เหมือนไข่ปลาแต่ว่านิ่มอ่ะ เฮ้ยดีดี ดีมาก ดูดีจริงๆชอบมาก เอ็นหอย อร่อยมาก หอยอร่อยมากครับทุกคนโอ้ยอร่อยมากอ่ะชอบมากอ่ะ
พี่ลิต้าข้าว
อ๋อร้อนโดนกู หอยหนึบหนับมาก หนึบหนับยุบยับในปากมากดีมาก
ใจเย็นนะ
ไม่ได้เหรอ
ล้นนะอันเนี้ย
ดีมากดีมากๆเลยร้านนี้อร่อยไหม อร่อยไหมดีมากอาหารดีมากครับเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนเลยกินไม่ทัน นี่กุ้งไม่โฟกัสนะครับช่างมัน อร่อย <coughs> ยำนี้อร่อยมากครับแต่ว่าถ่ายไม่ทันนะเดี๋ยวจะชิมปูให้ดู นะครับ เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานลงตัวมากดี ผ่านมากร้านนี้ ทุกอย่างที่เอาเข้าปากคืออร่อยมากครับ ไข่ปลาหมึกนะครับอันนี้ไข่ปลาหมึก อร่อย
นี่นะคะ ชิมไข่ปลาหมึกค่ะ
เป็นไงคะเจ้
เปรี้ยวนำ
อุ้ย กลัวพ่อมึง
แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว เยี่ยม
เขากระโดดลงน้ำไปกับชาวประมงเลย ไปหาปลาปะ ครับราคาก็โอเคอยู่เนาะ ไม่รู้ไม่ได้จ่ายเองนะครับวันนี้มีเจ้ามือมาเลี้ยงโอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปเที่ยว pattaya ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเราเจอกันคลิปหน้านะจะทำคลิปเกี่ยวกับคาเฟ่ pattaya ให้ชมกันนะครับก็รบกวนติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย